จะไม่ได้ทำตามสัญญาไว้
อ๋อเออ
นายเข้าใจอยู่ใช่ปะ
เข้าใจบ้างเข้าใจ
เออผมไม่โกรธกันเนาะ
เข้าใจบ้าง
เพราะว่าน้องๆบางคนมันก็ยังอยู่ไงที่มันอยู่ที่เก่าอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้ไปไหนกันผมสงสารด้วย
อืม ชิลชิล
ใช่เพราะว่าคนที่ยังอยู่มันก็ไม่รู้จะไปไหนมันก็เคว้งไงมันก็เหงาๆ
เออ
ผมก็เลยกลับมาทำต่อดีกว่าเพราะว่า น้องมัน ไม่มีอะไรทำกันอะไอ้มันตั้งใจมาทำของอยู่ที่นี่กันหมดแล้วอะ
เออ
ถ้าผมทิ้งมันไปผมก็ทิ้งได้ผมก็อยู่กับนายได้เลยถูกป่ะล่ะไอ้แต่ผมสงสารแม่งไหม
ใช่เข้าใจอ่ะเออเข้าใจอยู่เพื่อนใจเขาใจเราอ่ะใช่ล่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมไปงานร้านเกียร์เดี๋ยวมาคุยด้วย
อืม ได้จะไปเจอกันเพื่อน
งานร้านก่อนคุ้มรูปไหมคุ้มรูปมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
เย่เย่เย่ <laughs> เดี๋ยวกูขึ้นไปหาใหม่ เออเดี๋ยวดิวตัว เดี๋ยวตามหาเพชรเล่นอาวุธเก่งๆหน่อย
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ว่าน้อง
ไม่มีอะไรครับผมอยากจะบอกว่าคิดถึงครับพี่เล็บ
เออแล้วพี่มีอะไรจะบอกด้วย พี่คุยไปแล้วว่าพี่กลับมาทำแก๊งต่อนะแก๊งพี่มันอยู่ไปก่อน
ครับ บัดเจ้า จริงเหรอครับพี่ชาย
เออ <laughs> กูขอไปคุยต่อแล้วกันเดี๋ยวไอ้เฮียได้โวยวายอีกไอ้สัตว์
ชายพี่ชาย
ครับผม
ผมขายกอกต่อไหม
กล่องอะไรนะครับ
กอกฮะผมไปขอพรมามันได้มาประมาณ12ตัวฮะ
งั้นนี่โพสต์ขายเลยโพสต์ขายเลย
ขายเร็วแล้วขายเร็วเลย
ครับผม
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
กอกครับเอาเท่าไหร่ฮะ
ครับน้องว่าไง
นะครับพี่ชายทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ขายเร็วเท่าไหร่ขายเร็วเท่าไหร่
พี่ยืนอยู่เลเวลครับน้องพี่กำลังไอ้นี่อยู่พี่กำลังตามหาเพชรเม็ดงามอยู่
ก็ผมขายประมาณ5,000 เห็นเขาบอก6,000
เฮ้ยเอาดี
5,000 มีกี่ตัว
เอาเพจงานคืออะไรพี่พี่จะทำอะไรเนี่ย
12ฮะ
ก็คือพี่จะตามหาคนเนี่ย
แป๊บนึงนะ
พี่จะทำไอ้นี่
หาคนไปทำอะไรพี่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ล้าง
เออตอนนี้ผมอยากได้แบบพวกคิตเตอร์ไนท์อะไรไอ้เขียวๆอ่ะที่เขาบอกว่าอะไรตีอาวุธอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย
คือตัวไหนอ่ะคือตัวไหน
เพชรเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับพวกเพชรด้วยกันทั้งนั้นแหละ
ใช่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 
เอ่อ
ผมมาตีอาวุธอยู่
นี่แหละ
เงินผมหมดอ่ะไว้ก่อนแล้วกัน
แก๊งที่มีแต่เพชร
โอเคครับ
นี่แหละ แก๊งที่มีแต่เพชร
พี่ขายเกาะเหรอ
ครับครับครับ
มีกี่ตัวครับเอาหมดเลย
มาเริ่ม
12ตัวนะ
แม้
เอาหมดเลยครับ
ความรักเรา
มีที่ผมจองไว้หกพี่เอาไปสามได้ไหม
ได้จบไป
ได้ครับ
เดี๋ยวลดให้
เนิ่นนา
ID 453ครับ
น
แต่
คงไม่มี
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาของแป๊บ
ได้ครับ
อีกแล้ว ก็ยังหวนคืนมาใหม่ แม้ความรักเรา เอ้ยน้องมึง
พี่ชายมานี่
ไม่ทักหน่อยเหรอน้องชาย
เจ้าดีครับโอ้ยผมเปิดตู้ไงพี่เมื่อกี้นี้
โอ้ เปิดตู้มันก็พูดได้ด้วยน้องพี่ว่า
ผม โอ้ย ผมกำลังคิดคำนวณอยู่ว่า เกาะผมเหลือเท่าไหร่ยังไงไงพี่เมื่อกี้นะ
ไม่กันรวนไหมเมื่อกี้เสียงเพลง
โอ้
ใช่หรอ
<laughs>
โทษที <laughs> โทษทีครับพี่เมื่อกี้ผมกำลังคำนวณแบบเกาะ
โอ้
เอาแล้วคอใครอ่ะแป๊บนึง
พวกเกาะพวกเพนอะไรอย่างเงี้ยพี่
มีคนแล้วครับแกมีคนละ
อ่าขาดสล็อตขาดอยู่
453ครับพี่
ถ้าตัวหลักอยู่ขาดสามครับพี่ผมก็เพิ่งเข้ามาครับเพราะว่าผมเพิ่งออกจาก ทากามาช่วยพี่ตาครับพี่
เอาจาก อ้าว
ไอดีหรอครับ
อยู่ผมปะ
66ฮะ
โอ้โหมาช่วยพี่ตาครับพี่ชาย
อะไร
66ครับ
อยู่ไหม
เอาสัก
โอ้ผมขอช่วยพี่ต้าครับผม
ปฏิเสธใช่ไหม
10,000พอฮะ
โอ้ผมก็ไม่อยากปฏิเสธหรอกครับพี่ชายแต่ผมอยากช่วยพี่ต้ามากกว่า
ครับผม
งั้นเดี๋ยวไปกระทืบเบต้านะ
ตอนนี้ผม โอ้โหอย่าทำพี่ผมเลยครับตอนนี้ผมขอกำลังปั้นกันครับพี่ชาย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรเรา
ชื่อแท็กครับชื่อแท็กครับ
เสียงพี่เพราะมากเลยอ่ะ
โอเค แล้วคือขาดสองสล็อตเลยเหรอครับ
ประมาณสามครับประมาณสาม
อืม
ตอนนี้กำลังหาคนแบบที่แบบอยากอยู่จริงๆครับ
เอางี้ถ้าผมได้คนจากโอริโอมาหนึ่งคนเนี่ยผมจะสัญญาว่าผมจะไม่กระทืบสองครั้ง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่เรื่องจะใหญ่แค่ไหนผมก็จะปัดให้
อ๋อ เพราะว่าพี่ชายต้องมาอยู่กับผมแล้วแหละ
อ่ะสวนนะอันนี้ก่อแตกเหรอ
พี่ชายต้องอยู่ อะไรครับพี่ชาย
อันนี้คือก่อแตกสวนเหรอครับหรือว่าอะไร
โอ้โห
อ่ะ
ผมก็อยากไปอยู่พี่ชายถ้าพี่ต้าไปผมก็ไปครับ
สอง สองครั้งถ้าเทียบกับ
ฮัลโหลครับพี่ขายสกรู100,000พี่ผมร้อนตังค์จัดเลย
ร้อนตั้งเหรอครับน้องมาพี่ซื้อแสนเดียวมาน้องมา
อะไรนะครับพี่
พี่ซื้อแสนเดียวพี่ซื้อมา
มาพี่มาสกรูนะพี่
1160ครับ160
อ่าพี่แจ็ค
พี่พี่ พี่ชายใช่พี่แจ็คไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
เออเห็นน้องชายผมบอกเขา
เรียกอะไรครับเรียก
ID 67 นะพี่แจ็ค
เจอพี่ด้วยอ่ะ
ID 67นะพี่
67โอเคครับ
น้องน้อง
เรียบร้อยครับ
love พี่ love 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 ของครับ
ขอบคุณครับ
น้องชายผมบอกว่ามันเจอพี่อยู่ที่ร้านค้า
อืม
น้องชายผมที่เจอพี่อยู่ที่ร้านค้าที่พี่บอกมันโทรมาหาผมไง มันบอกมันเจอพี่
ใครนะ ใครนะน้อง
น้องชายผม
ชื่ออะไรนะ
ไฮเปอร์
อ๋อ เออเออก็คือเนี่ยหนึ่งข้อที่เราคุยกันเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะก็คือปัดไม่ว่าเรื่องใหญ่แค่ไหนก็เราก็จะปัดไงแต่ถ้าเป็นข้อที่ครั้งที่สองก็คือเราก็ปัดให้เหมือนกัน
ได้ครับ
ใช่ เอางี้เราคุยง่ายๆเดี๋ยวผมไปหากันไม่ไอดอกกันไหม เดี๋ยวผมไปคุยกับต้าเดี๋ยวผมคุยกับต้าคนหนึ่งเอ้ยรอ
พี่แจ็คครับพี่ พี่
ได้
หนึ่ง
แจ็คครับผมร้อนตังค์อะพี่พี่รับอันนี้ไหมพี่ไอ้ไม้พูโบเคนนะพี่
ครับลองคุยพี่ต้าแล้วพี่ชาย
โอ้พี่มี skin แล้วน้องพี่มี
10 9
skin แล้ว
เท่าไหร่คะ
แล้ว
พี่ชาย
อยู่ที่ไหนครับปกติลงมาที่ไหน
มีกระขาย EXP ไหมครับมีกระขาย
ยังไงนะพี่ชาย
EXP ไหมครับ
ยังไงลงมาที่ไหนครับปกติกาลากลางใช่ไหม
อ่ะตรงนี้ดีกว่าพี่ชาย
ใครขายคิตเติ้ลไนท์บ้าง
กาลากลางไหม
ใช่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 ครับรวมแลนแดงครับพี่ชาย
แล้วก่อนไปอดอปก็คือแยกย้ายกันเหรอครับหรือว่าอะไรมันมารวมกันก่อน
อ่าก็ เดี๋ยวจะมีร้านเพชรครับตอนสองทุ่มครึ่ง
อ๋อโอเคได้ได้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นก็ได้ครับร้านเพชรก็ได้
กินตัวไหนเม็ดละ 500,000 พี่ใครเอาไหม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมลองโทรพี่ต้าไม่รู้พี่ต้ามายังครับพี่ชาย
500,000 เลยเหรอ
ได้ครับ
พี่จะ
บอกไอ้ต้าจริงจังได้แล้ว
พี่
ใช่ครับรอบ
พี่ชายผมขอเบอร์
นี้จริงจังครับพี่เพราะว่ากำลังขึ้นปืนครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ตังค์ไม่พอ
ขึ้นปืนครับ
อาวุธครบหมดแล้วเหรอ
ยังไม่พอครับแต่อยากได้ปืน
โอเคครับ
กำลังรวบรวมแบบ ทยอยหาซื้อปืนหาซื้อชิ้นส่วนปืนมาแบบ ประกอบครับ
หาอะไรหาสปริงครับ
หา อะไรนะที่แพงๆอ่ะพี่
เฟรม
ใช่ใช่ครับเฟรม
ก็ต้องหาสปริงมาตีเองว่าเรื่องจะรับเลย
พี่เลดี้
พี่เห็นพี่ชายผมอีกคนน่าจะรับเลยครับ
อ๋อไอ้เนี่ยมีคนขายอยู่คนหนึ่งประชาชนคนหนึ่งแล้วก็คิงไซส์คนหนึ่ง
ประมาณเท่าไหร่ครับ 40M ไหมครับ
ไม่เห็นเลยอะไม่เห็นเลยอะตอนเนี้ยน่าจะถูกลงแล้วแหละเพราะสปริงมันถูกลงแล้ว
อ๋อมันขาดแค่เฟรมกับไกลมั้งครับผมไม่แน่ใจ
โอ้ตียากทั้งคู่เลยนะ
ใช่ใช่ครับขาดสองอย่างนะครับ
อันนี้ใคร อ๋อ โอเค
ขาด
เดี๋ยวไว้ว่ากัน
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเจอกันครับโอเคขอบใจมาก
โอเคครับครับ
ครับผม
ขายกล่องเตรียมวุฒิ21กล่องไหมครับ
เริ่ม แม้ความรักเรา ได้จบไปเนิ่นนาน
มีใครไปเกาะขาย100ตัวไหมครับ
คงไม่มี อีกแล้ว โอ้เสียงโคตรเพราะ
เจ้าเดียครับ
เฮ้ย ว่าไว้หนุ่ม อ๋อไอ้มึงนี่ใช่ไหมที่พี่ให้ตามคนใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่
มีใครขายเกาะ100ตัวไหมครับ
สภาพ
ขาดใครไหมพี่
ขาดใครคือไงวะ
อ้าวเห็นตอน
มีใครขาย
ตอนนั้นพี่บอกพี่ให้ตามในลักกี้พี่ให้ตามใครไหมพี่เดี๋ยวตามให้
เกาะ100ตัวไหม
ก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่
อ๋อ
รับ EXP ครับ
ไม่รู้ว่าใครอยู่บ้างเลยนะตอนเนี้ยนี่ใครจัสตินเหรอวะไม่ใช่
แอตตัน
อ๋อแอตตัน
โอเคผมงั้นผมจองไว้ก่อนอ้าวแล้วอยู่ก็อยู่ตรงนี้
เอ้า แล้วไม่ไปเหรออันนี้คือมึงใช่คนที่ไปไหมเนี่ย
โอเคครับขอบคุณครับ ครับผม
ครับ อะไรนะพี่
พี่จะเข้าตระกูลอะไรอ่ะเอ้ยแก๊งอะไร
ไม่ ไปไปมามาพี่ไปไปมามาเรื่อยเปื่อยพี่
อ๋อ
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรครับเพราะว่า
พี่
ที่นี่ก็มีคนชวนไป
แก๊งอะไรอ่ะ
อีกที่หนึ่งเหมือน
อ๋อ อืม
เขาบอกผมเขามีพี่ชายผมอ่ะจะชวนผมเข้าอ่ะ
มีใครขายเกาะไหมครับ รับเกาะครับ
เขาเช็คกี่ตัวไว้คิว
150
เออ
แค่150
ในตัวเต็มในตัวเต็ม
ได้นะพี่
หนูมีข้าวไหม
นี่ครับพี่
รับเกาะครับ
มีใครขายเกาะ100ตัวไหมครับ ให้เลย6,000ครับ
607
เอาครับเอาหมดครับ พี่ชายขาย rate เท่าไหร่
โอเคน้อง thank you อ่ะเริ่ม แม
ครับ
้
พี่แจ็คกี้น่าจะรู้ดีนะ
ความรักเรา ได้จบไปเนิ่นนาน
อ่า
คงไม่มี อีกแล้
เลท5,000ครับกับ 100 ตัว
ว ก็ยังหวนคืนมาใหม่เอาเต้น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 ด้วยครับเต้นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับครับ
เต้นเต้นนะครับเต้นเต้นครับเต้น
ฮะ ต้องเต้นเหรอครับ
เต้นครับเต้นครับผม
เต้นเต้นอ่ะเต้น แบบ
เต้นเต้นเต้นครับเต้นเต้นอ่ะเร็วเต้นเต้นครับเต้น
ไอ้น้องขยับเป็ดปะ
อ่า
อันนี้ได้ไหมครับ
ดีปะ
ขอแรงกว่านี้ได้ไหมครับเต้นแบบขอตามจังหวะเพลงนี้ได้ไหม
อย่าเต้นเหรอครับคือแป๊บนึงครับคือต้องให้ของลูกอย่าเข้า
ลูกกับผมอะไรสำคัญกว่าครับลูกกับผมใครสำคัญกว่า
ไปคนอื่นได้ไหมครับ
ลูกกับผมใครสำคัญกว่าครับ
ลูกครับ
ลูกคุณอยู่ไหนครับ
ลูกกำลังมาครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมรอลูกคุณมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้เห็นว่าใครสำคัญกว่ากัน เข้าใจไหมครับ อืม อืม อืมอืม อืม
รับก็ครับมีใครขาย
อืม
ไปหาคนอื่นเล่นก่อนไหมครับอย่า
เกาะไหม
ผมจะเล่นกับคุณอ่ะ
ยังต้องจับค่ะ
ก็ผมจะเล่นกับคุณทำไม